สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube บองดำอินดี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองดำอินดี้ ด้วยนะครับผมคลิปนี้จะพาทุกท่าน ไปชมตู้เบสชุดใหม่ของทีมงานรถแห่ขมิ้นสีทองนะครับผม ของเสี่ยมิตรนะครับบ้านโคกขมิ้นตำบล อ่าตำบลอะไร ตำบล โคกเหล็ก อำเภอ ห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ขมิ้นสีทองเนี่ยเขาใช้ตู้เบส เป็นผีกระแทกมาดั้งเดิมครับผมแต่ไม่รู้ทำไมชุดทำทำไมรอบนี้เขาถึงเปลี่ยนสูตรตู้เบสนะครับจะเป็นสูตรอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันครับ เราใกล้จะเดินทางถึงสถานที่ ทำตู้ลำโพงให้กับรถแห่ขมิ้นสีทองแล้วครับพี่น้องอีกไม่ห่างมากนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันไป ไปชมตู้เบสสูตรใหม่ของรถแห่ขมิ้นสีทองครับผมไปกันเลย ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านมาถึงที่สำนักงานตีตู้ลำโพงอีกหนึ่งเจ้าของอำเภอกระสังแล้วละครับ สำนักงานตีตู้ลำโพง TTK นะครับผมโดยช่างต้อมนะครับ ต้อมสุทธิพงศ์ นานจากเจ อ๋อมากันนำเนียสงัดเลยเบตขนองเอาไว้สวัสดีครับจุงกะสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับเสียมิตรสวัสดีครับ มาทำอะไรครับนี่
มากินข้าวครับผม
มากินข้าว
ครับกินเสร็จ
ที่บ้านไม่มีข้าวกินบ่
ไม่มีครับ
โอ้ทุกวันนี้ต้องมากินข้าวที่นี่ สนอมนะ
เหนื่อย
ไหนได้ข่าวว่าเซตนี้ของ พี่มิตรหมดเลย
ครับผม
ทำไมถึงเปลี่ยนสูตรครับ
รู้สึกว่าสู้เขาไม่ไหวแล้วฮะ
สู้ไม่ไหวแล้วอยากสู้แล้ว
ไม่ตู้มันนานแล้ว
อ๋อกี่ปีแล้วสูตรเก่า
เจ็ดปี
เจ็ดปีวู้ ใช้งานอะไรหนักหนาสาหัสขนาดนั้น
ปีแล้ว
อันนี้เป็นสูตรอะไรครับที่ใช้
เป็นเทอร์โบครับผม
เทอร์โบแฟต
เทอร์โบเฟส
ดอกอะไรครับนี่
ดอกสิบแปดนิ้วนี่ของ
อ้าวทำไมพี่มิตรไม่เล่นยี่สิบเอ็ดอะครับ
ไม่มีตังค์ครับ
คำตอบง่ายๆ <laughs> ไม่มีตังค์ อ้าวพี่มิตรจะใส่ดอกของอะไรยี่ห้ออะไร
ของบีดีครับตัวนี้
ของ บี ที
ครับ
โอ้นี่ตัวนี้เนาะ ได้กี่ใบแล้วนี่
ประมาณ สามสี่ใบแล้วมั้ง
เนี่ยดอก บี ที ครับผม กี่ใบตีรอบนี้
สิบสี่ใบครับ
สิบสี่ใบด้านหลัง
หน้า หลังหกหน้าแปด
หลังหกหน้าแปด คิดว่าอีกนานไหมกว่าจะได้ลงเสียง
อ่านี่ต้องถามช่างใหญ่ครับ
ไหนช่างใหญ่ไปไหนแล้ว
ช่างใหญ่
หนีเข้าห้องน้ำบ่
สงสัยไปแต่งตัวอยู่ครับ
โอ้
น้ำมูแตง
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อ
อืม
หนีไปไหนครับเมื่อกี้
กินจานครับ
ฮะ
กินข้าวเสร็จเมื่อกี้ครับ
อ๋อกินข้าวเสร็จเมื่อกี้
ครับผม
มามาขโมยสูตรช่างต้มหน่อย
โนมเชื่อ
ของปามิตร
อันนี้คือสูตรออกแบบเองไหมหรือว่ายังไงครับช่าง
ปามิตรออกแบบเองเลยครับ
โอ้ แสดงว่าเสียงผ่านแล้วใช่ไหมนี่ถึงเอาจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้
ยังไม่ได้ลองเป็นทางการ
เอาทำไมไม่ลองก่อนนะ
รีบแล้วทำเลย
<laughs> แล้วจะออกงานตอนไหน
ก็เอาให้ทันออกพรรษานี่แหละครับ
ออกพรรษานี้เนาะ
ครับ จะเร่งมืออยู่
ช่างต้มทำทันไหม
เร่งมือ ได้พักได้ผ่อน
โอ้ เธอจะนาบ ครับ ฝากไปด้วยแล้วกันครับพี่น้อง รถแห่ขมิ้นสีทองครับของพี่มิตรนะครับ
ปีนี้เปลี่ยนค่ายนะเป็นค่าย TTK
นี่
นี่ เอาค่ายนี้สนับสนุนมอนิเตอร์เนาะ
ครับผม ก็ตู้เบสด้วยนะคุณตู้เบสด้วย
<laughs>
อ๋อ
ตู้เบียดด้วยเอาต้องขึ้นโลโก้ให้เขานะนี่ทีนี้นะ
ได้
ต้องขึ้นโลโก้ให้เขาด้วยนะข้างๆรถน่ะสปอนเซอร์ใหญ่ครับ
เสื้อใหญ่ เดี๋ยวผมจะช่วยฟื้นเวลาเขาเดี๋ยวผมจะหาเมียให้
อืม <laughs> จะหาเมียให้ด้วยบ่
ครับ
สุดยอดสุดยอด
ช่วยกันไปช่วยกันมาแล้วนะ
อ๋ออันนี้อันนี้มันใส่ดอกด้านหน้าเนาะด้านหน้าตู้
ครับอันนี้แก้สูตรจากข้างหลังมาเป็นข้างหน้า
อืม
เอา service ง่ายๆ
ใช่เนาะ ถอดดอกอะไรก็ง่าย
เอาเอาแบบไม่มีใครทำนะไม่ต้องไม่ได้ง่าย
เราต้องทำอะไรแปลกๆกับเขาอยู่แล้วนะพี่มิตรเนี่ย
แปลกเลยแหละ
โอ้แสดงว่าปีนี้สะเทือนแน่นอนครับพี่น้องมาเป็นเทอร์โบแล้ว จำจำจำ เอาเมื่อไรจะลงมือต่อนี่พักพักก่อนบ่
ย่อยอาหารก่อน
ที่เสร็จพอดีเลยบองดำมาพอดี
นะ โอ้แต่ผมก็ไม่ต้องถ่ายอะไรหรอกทำงานเสร็จแล้วนะ มาดูช่างเขานั่ง ดูโทรศัพท์กันครับ
อืม
ไหนต้มไก่บอกว่าจะมีต้มไก่เนี่ย
ต้มไก่ต้มเมื่อวาน คิดว่าบองดำมาเมื่อวานเนี่ย้
โอ ก็บอกว่าจะมาวันนี้
พลาดเลย เหลือแต่ค้นเลยทีนี้
<laughs>
แล้วบัตเชฟพระรัวโมบรี
เชฟวุฒิ
โอ้
คือดี
สุดยอด อ๋อนี่ใส่ใส่ที่ล็อก ล็อกฝาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาฟังตอนวันลองเนาะมีวันลองไหมมีวันวันลองเทสไหม
ครับผม มันลองนี่รู้สึกว่า
รอให้มันเสร็จก่อนไหม
เอาไงป้า
รอให้มันเสร็จหมด
มุยสละซัน
หก
ออกสักหกใบครับ
คือเศษหกใบเพื่อผมจะเอาไปใส่กล่องข้างหลัง
อ๋อจะอ๋อพี่มิตรจะเอาไปใส่ด้านหลังก่อนหกใบ
เพราะว่ามันต้องทยอยใส่ใส่ทีเดียวมัน
อ๋อ
เสียเวลา
ไม่งั้นก็ทำไมไม่เร่งก็เร่งหกใบก่อน
ครับไม่หกใบ
ทำสีทำสีหกใบก่อน
ก็ได้หกบาท
อืม
นี่ก็ได้โปรแล้ววันนี้ก็ได้โปรแล้ว
พรุ่งนี้ก็โบ๊ะแล้วครับพรุ่งนี้ก็ได้ทำสีแล้ว
อืม อืม อันนี้คือออกแบบออกแบบเองเลยใช่ไหม
ครับพี่มิเก
แปลงสูตรเอา
พี่มิเกออก
อืม แสดงว่าเสียงโดนใจแกแล้วแหละแกให้ตีรวดเลยแบบนี้นะ แชมป์ครับพี่น้องครับ
เราเป็นเอกเลย
สนำเลย ถ้าเป็นเทอร์โบผมสนับสนุนอยู่นะถ้าเป็นรถแห่นะ
ครับ
รถแห่เทอร์โบมันจะส่งกว่านะพี่มิตร
เหนื่อย
เสียงมันจะส่ง ส่งดีกว่า
เด็กก็คือมันก็ไม่รู้จะเอาสูตรอะไรเนาะมันก็
เออเราใช้ผีจนกี่ปีแล้วกี่รุ่นแล้วผีเนี่ย
ผีเสื้อมันก็ดอกจำนวนดอกมันน้อยกว่าเขาเนาะ
อืม
เมื่อกี้มีแต่สิบหกดอกไงไอ้โน้สิบสองเนาะ
อืม ใช่
สู้ความจัด
อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้วางวางคว่ำ
ความน่าจะ
เฉียง
คิดดูอีกทีหนึ่งก่อนไม่ได้เชียร์น่าจะ
แต่คว่ำเลย
อาจจะลองดู
มันต้องคว่ำแหละพี่มิตรเพราะมันให้สะเทือนพื้นด้วย
หน่อยแต่ ตอนนี้คิดไว้อยู่สองระบบ รถแห่มันจะเป็นเวทีเนาะ
อ่า
แต่ถ้าเราเพิ่มใจข้างมารวมเวทีแล้วมันก็ เสียงมันอาจจะไปไกลกว่า
อ๋อ
ที่มัน
เวลาเราจอดเล่นนั่น อ่ะลองดู
คิดไว้สองอย่าง
ทำอะไรแปลกๆหน่อย
แต่มันได้นำรถสูตรนาดาบานสักพักดานาเปิดเลยนะ
<laughs> เอานาเปิดไปช่วยบ่ ทำทำเป็น preset อะไรทำเป็นเป็นอีกชุดหนึ่งไง
คือค้าง เหนื่อย เวลาเราจอดเล่นปุ๊บเราก็ กลางเสร็จหน่อย ดูหน้ามันไปนู่นเนาะที่เหลือ
เออ เออ
ใต้เวที อันนี้ที่คิดไว้นะ
ดะนาเปิดกรอบอนุตบานไม่ได้นาเปิดบันบันปีใบบุญดอก
เสียดายฟังพื้นไม่ได้จูบานเจอ
ฟังพื้นนะช่วยได้เยอะ
ทิ้งไม่ได้แล้ว
ถ้าทิ้งฟังพื้นนี่ก็ความสะเทือนมันจะหายไป
เดี๋ยวเขาก็บอก
พอสมควรนะ
เข้าใจ
ไก่ต้มไก่ให้ เดี๋ยวไอ้เนี่ยจะได้
เอา คิด
ต้องต้มไก่
ตัดสินใจเอา
ทำหน้าหลังเสร็จก่อน
เออ
แล้วมันต้องรอ จุนด้วย
เฮ้ระดับเสียมิตรขายอ้อยก็ได้ตังค์แล้ว
ดูงานกันเลย
เอาก็ได้แล้ว
ดูหน้า สตางค์เรา
ใส่อะไรอีกกระดูก
ตามเพื่อนว่าไงไงเดี๋ยว
ตามครับ
ดามตรงไหนบ้าง
ตามรางนี่ครับ
อ๋อข้างในมันนะ
ครับ
ดูตามเพื่อนตามเพื่อน
ไม่แน่ว่าต้องจุยดามเจริญใน
บาท
ตู้พวกนี้
ต้องดามแบบดามเติม
เจริญพลัง ความรุนแรงมันเยอะ
ในกระทะ
นี่ฮะก็จะเป็นตู้เบสสุดใหม่ของรถแห่ขมิ้นสีทองนะครับเป็นเปลี่ยนมาใช้เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบคู่ แต่ก่อนแกใช้ผีนะครับผีกระแทก
ไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
รอชมแล้วกันพี่น้องครับผมนะครับ รับตีตู้
เดี๋ยวมีเสียงครับไม่นานฮะ
รับรับตีตู้กี่สูตรเนี่ย
แล้วแต่
แล้วแต่ความต้องการ
ใช่ครับ ได้
ได้ได้หมดทุกสูตร
ขอลายเซ็นหน่อย
<laughs> มีขอลายเซ็นด้วย นี่แหละครับพามาชมตู้เบสตัวใหม่นะครับตู้เบสตัวใหม่ของรถแห่ขมิ้นสีทองครับนะ
ชาปู ปู ปูแล้ว
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันพี่น้องครับผมนะรถแห่ขมิ้นสีทองเด้อครับฤดูกาลนี้ เปลี่ยนตู้เบสใหม่แล้วครับนะครับเป็นเทอร์โบ คู่นะครับ หน้าหน้าแปดบอก
หน้าแปดหลังหกครับ
หน้าแปดใบ หน้าแปดหลังหกนะครับ สะเทือนแน่นอนเสียมิตรรับประกันความมันอีกแล้วนะครับ
นี่เราสะเทือนเลยเราสะเดยนะ
<laughs>
มัน อ่ามันลองได้หยับเลย
เอา เออกระเดานะบอกปูนเอ้ย
มันมีใครการันตีได้ดอก
นี่ครับเป็นดอก บี ที ตัวนี้นะครับ น่าจะลองมารอบหนึ่งแล้วนี่นะใส่ดอกแบบนี้ ลองจนผ่านแล้วครับ
ลงไปรอบหนึ่งแล้วแต่ เบียร์มันตอนนี้
ยังไม่โอเคบ่ ยังไม่โอเคก็สั่งทำทำทำไมจะว่าโอเคแล้วแหละ ฝุ่นแล้วครับพี่น้อง เอา เขาอยากได้ตู้ทำติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ
อ่าเบอร์โทรศัพท์ครับ
อ่าศูนย์หกห้า สามหกแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง
ครับ
ครับ
Facebook ก็ต้อม
เฟซบุ๊กก็ต้อมสุทธิพงศ์ครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
สุทธิพงศ์ ครับผม รถแห่ขมิ้นสีทองก็ติดติดต่อได้ที่ Facebook
รถแห่ก็ไม่สีทองเลยครับ
ครับผม เบอร์โทรล่ะครับ
ศูนย์แปดห้าเจ็ดหกสี่สามสองห้าเก้า
ครับผมฤดูกาลใหม่ฝากไว้ด้วย
อย่าโทรหลังเที่ยงคืนนะครับ นอน
<laughs> เมียนเจ้าติด <laughs> เดี๋ยวเมียจะรู้ว่าเป็นกิ๊กบ่
เข้าบ้านเที่ยงคืนทุกวันไง
อันตราย เข้าบ้านเที่ยงคืนทุกวัน
<laughs> เอารอชมรอฟังแล้วกันพี่น้องครับกับฤดูกาลใหม่ของรถแห่ขมิ้นสีทองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมตู้เบส ตู้ใหม่ของ
ตั้งยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ทีมงานครับ ฮะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ไม่ต้องตั้งหรอก
TTK แบน
เออ TTK แบนก็ได้
โดนแบน